ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองไหว้พระหลวงพ่อสำเร็จร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถณวัดบ้านไร่จำปาทองตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงกับแรมสิบค่ำเดือนสี่ปีมะเมียปิดทองไหว้พระหลวงพ่อสำเร็จตลอดทั้งวัน กำหนดการมีดังนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจริญพระพุทธมนต์เย็นเปิดงานเวลา สิบแปดนาฬิการ่วมรับประทานอาหารเย็นโต๊ะจีนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทอดพระป่าสามัคคีร่วมสนุกกับรำวงย้อนยุควงใหญ่ และร่วมสนุกกับตักไข่มัจฉาการกุศล ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญได้ตามจิตศรัทธาร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สอง ห้า ชื่อบัญชีวัดบ้านไร่หรือสแกนร่วมทำบุญผ่านทาง คิว อาร์ Code ขอเชิญร่วมบริจาคของรางวัลสำหรับตักไข่มัจฉาการกุศล ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดบ้านไร่จำปาทองติดต่อสอบถามร่วมทำบุญและร่วมบริจาคของรางวัลตักไข่มัจฉาการกุศลโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สาม หก ห้า เก้า เก้า พระปลัดวิเชียรปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่จำปาทองขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับวัดบ้านไร่จำปาทองในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอได้สำเร็จสมหวังดังปรารถนาทุกประการขอให้ร่ำรวยเงินทองขอให้ครอบครัวท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไป โดยอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวท่านจงมีแต่ความสุขตลอดปีและตลอดไปทุกๆท่านเทอญด้วยอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและศีลทานบารมีที่ท่านได้สร้างไว้ในชาติภพปัจจุบันส่งผลให้สำเร็จดังที่หวังไว้สาธุขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เจริญพร